สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าเทาก็มา เป็นควันหลงของงานปีใหม่ งานเลี้ยงปีใหม่ของที่ทำงานป้าเทานะคะ ที่โรงพยาบาลป้าเทา อ่า ก็จะมี ก็จะเลี้ยงทุกปีหลังจากโควิดนะคะ ตอน ตอนนั้นก็ประมาณโควิด สองสาม ปีนี่ไม่ได้เลี้ยงเลยนะคะ อันนี้หัวหน้าป้านะคะ นี่หัวหน้าบอกว่าถ้าขึ้นไปเต้นนะ ถ้าเกิด ถ้าไปเต้นหน้าฮ้านนะ เนี่ยบอกว่าถ้าไปทำงานตอนเช้าบอกว่าเมื่อยแข้งเมื่อยขานี่ระวังเลยจะโดนไม่น้อย หัวหน้าป้าใจดีมากเลยค่ะ น่ารัก <chuckles> อาจารย์ก๊อฟนะคะ เออ นี่เราพวกเราก็สนุกสนานกันนะคะ ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะคะ ที่ เอ่อ เห็นเล็งเห็นความสำคัญของพนักงาน ปีนี้นะคะทุกคน ปีนี้เยอะมาก พนักงานเยอะมากเลย เกือบ อืม รหัสแซฟนี่ไปถึงเจ็ด เจ็ดพันแล้วค่ะทุกคน ก็มีลาออกมั่งเข้ามั่งอะไรก็เยอะ ปีที่เปิดแรกๆนะคะ ที่ป้าเทามา ที่ย้ายมาอยู่ก่อตั้งตอนปีห้าห้านะคะทุกคน สนามหญ้านี่ก็สนามหญ้ามีโต๊ะประมาณ ไม่ถึงร้อย ไม่ ไม่ถึงประมาณห้าสิบโต๊ะอะค่ะทุกคน รหัสแซฟก็ประมาณแค่ไม่ถึงพันอะ แปดร้อย ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ตอนนี้พนักงานใหม่เยอะมากเลย ล้น ล้นขอบสนามมานะคะทุกคน เมื่อก่อนมันจะเป็นสนามหญ้าใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี เอ่อ ถนนทางเดินที่เป็นลาดปูกระเบื้องอะค่ะ ตรง ตรงนี้อะค่ะ เนี่ยค่ะ อ่า แถวนั่งเขาเต็มไปหมดเลยค่ะ สีชมพูนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ พวกป้าก็กำลังเดินเข้างานกันชมงานกัน พนักงานเยอะมากก็ถ้านี่ นี่มีอยู่เวรด้วยนะคะ อยู่เวร อยู่เวรถ้าจับฉลากรางวัล ถ้าใครอยู่เวรก็ได้รางวัลนะคะ นี่ถ้า ถ้าใครไม่มาร่วมงานแล้วไม่ได้อยู่เวร ก็ ก็จะอดรางวัลนะคะ นี่ทุกคน นี่ออกมาริมนี่เลยค่ะ อ่า กระเบื้องกันเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ อ่า งานเสร็จก็ประมาณสี่ทุ่มนะคะ สามทุ่ม สามทุ่มก็เลิกงานแล้ว เพราะว่า เอ่อ อ่า มี มีบอกว่าให้ ให้เลิกเร็วหน่อยค่ะ จะรบกวนข้างบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน ก็เครื่องดนตรีอะไรก็ปิดเงียบกันหมดเลย กำลังเดินทางกันกลับ <chuckles> กลับหอ กลับโรงพยาบาลนะคะ ทางเดินออกเนี่ยเงียบเหงามากเลยนี่ ขอบคุณนะคะที่รับชม ลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสองเฒ่าเฝ้าเฮ็ด YouTube ด้วยค่ะเด้อ